แล้วโควิดมันยังไม่ได้หายไปไหนถ้าเราประมาท่แบบนี้ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมขออนุญาตนะฮะอัปเดตตัวเลขโควิด
ใช อืม จ้ะ
สิบเก้า แป๊บหนึ่ง
ดีครับ
ค่ะ
วันนี้ศบครายงานตัวเลขโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะ
อืม มาหลักร้อยอีกแล้วน่ะ
นี่ มาแตะหลักร้อยแล้วกำลังจะไปแตะสองร้อยด้วยคุณอาพี่พุทธคุณผู้ชม
นี่ไง ครับ
แล้วอะไร
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์วันจักรีอาทิตย์หน้าหยุดสงกรานต์
ครับ นี่ไง
นี่ตัวเลขกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยสองร้อย สามร้อยกลัวแล้วนะ
ครับ
แล้วในขณะที่ผู้เสียชีวิตโอเคยังไม่ได้มีเพิ่มก็จริงยังเป็นตัวเลขศูนย์ก็จริงแต่อย่าประมาท
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันเริ่มกลับมาส่อเขาจะรุนแรงอีกครั้งทำให้วันนี้คุณผู้ชมครับมีการเสนอว่าสงสัยคงต้องปรับพื้นที่เป็นโซนสีจัดเป็นโซนโซนแบบเดิมอีกแล้ว
อืม
พี่พุทธอาไก่และคุณผู้ชมที่รักของคิงทุกคนครับดูหน้าจอ
ครับ
ตอนนี้ฮะห้าจังหวัดที่จะปรับเป็นโซนสีแดง คุณอาพี่พุทธคุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนดูกรุงเทพ
ครับ นี่ไง เรากรุงเทพไง
กรุงเทพอะ
ปทุม
ปทุมธานีนะ พุดเดิ้ล
ค่ะ จังหวัดปทุมธานี
นนทบุรีสมุทรปราการนครปฐม
โอ้โฮ
โอ้โหปริมณฑล
ห้าจังหวัดนี้จะถูกจัดโซนสีแดง
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าจะต้องไปคุมเข้มพวกร้านอาหารผับบาร์สถานบันเทิงต้องปิดสามทุ่มนะในพื้นที่โซนสีแดง
ย้อนกลับไปเหมือนกับกฎก่อนหน้านี้นะคะค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับ
กินอาหารที่ร้านได้แต่ห้ามดื่มเหล้า
อ่าฮะ อ่
อืม
นี่คือพื้นที่โซนสีแดงจะวางมาตรการแบบนี้
า ครับ
ขยับลงมาเป็นโซนสีส้มมีเก้าจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามชุมพรตากราชบุรีชลบุรีสุพรรณนราธิวาส
ครับ
ที่มีข่าวว่าติดโควิดในเรือนจำอ่ะ
ในเรือนจำอะ
แล้วก็เมืองกาญ
แล้วก็ เออ
เก้าจังหวัดนี้คุณผู้ชมครับมาตรการเขาจะเสนอให้ร้านอาหารผับบาร์สถานบันเทิงปิดได้ไม่เกิน
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ค่ะ
ครับ
กินอาหารได้
เออ
อืม
ดื่มเหล้าได้แสดงดนตรีสดได้แต่ห้ามเต้นนี่คือสำหรับโซนสีส้ม
อ่า
ค่ะ
เว้นระยะห่าง
ถูกต้องครับไปโซนเหลืองหน่อยสิบสองเอ่อสิบจังหวัดตามหน้าจออยุธยาสระบุรีนครนายกฉะเชิงเทราเพชรบุรีระนอง
ครับ
อืม
ระยองสงขลายะลาขอนแก่น
ครับ
ค่ะ
สีเหลืองเนี่ย ร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะจะปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืน
อืม
อืม
กินอาหารได้ดื่มเหล้าได้ดนตรีสดมีได้แต่ยังงดเต้น
อ่าห้ามเต้นเหงื่อ
ห้ามเต้นอืม
ส่วน
มันออก ออกมาไง เหงื่อไงเออ
ใช่เวลากระเด็น
เออ
สีเขียวที่เหลืออีกห้าสิบสามจังหวัดก็คือทุกอย่างเปิดได้ปกติอันนี้จะเตรียม
ครับ
อืม
เสนอศบคชุดเล็กเจ็ดเมษายน
ค่ะ
อีกสองวัน
อืม ครับ
ถ้าศบคชุดเล็กโอเคมีผลใช้ทันที
อืม
อ่า
ตามนั้นเลย
เลยนะฮะ แล้ว เพิ่งจะเปิดขยายเวลา
เนี่
อืม
มาได้ไม่นาน
ย ๆ มันก็สะเทือนคนทำมาหากินอีกแล้วอะ
นี่ไง ใช่
แล้วรอบนี้น่ากลัวมากนะฮะเพราะว่าอะไรแต่ละจุดเนี่ยมันมี
อืม
อืม
ความเชื่อมโยงกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ คลัสเตอร์สถานบันเทิงหรือว่าผับบาร์รอบนี้ถูกจับตามองและพูดถึงเยอะมากดังนั้นตอนนี้มีการเสนอสามมาตรการที่จะคุมเข้ม
ค่ะ
อืม
พวกผับบาร์สถานบันเทิงสามมาตรการคืออะไรฮะลองดูพร้อมๆกันสามมาตรการที่จะกำหนดคุมเข้มก็คือว่าถ้าพบผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า ร้านไหนก็ตามต้องปิดทันทีอย่างน้อยสองสัปดาห์
ครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามันเริ่มกระจายเป็นโซนคือสมมุติว่าบริเวณพื้นที่นั้นมี สองสาม ร้านสองสาม
อาสองสามผับ
ผับ
อืม
กระจายกันแล้ว สองสาม ผับต้องปิดโซนนั้นเช่นทองหล่อทั้งโซน
โอ้โฮ
อา
สีลม
ก็ต้องปิดทั้งโซน
เพราะส่วนใหญ่มันก็จะอยู่กันเป็นโซนนะ
ถูก
ครับ
คุณมันก็ไม่ค่อยจะโดดเดี่ยวนะ
ต้อง ถูกต้องชานเมืองอะไร
อืม
อืม
แบบนี้ส่วนระดับสามคือสีแดง
ค่ะ
ถ้ามันเกินกว่าคำว่าโซนคือไปไกลเกือบทั่วทั้งจังหวัดปิดจังหวัดนั้นทั้งจังหวัด
โอ้โฮ
นี่คือมาตรการที่จะคุมเข้มเพราะต้องรีบตัดตอนโควิด สิบเก้า ที่มันอาจจะระบาดรอบใหม่มาจากคลัสเตอร์ผับบาร์ครับ
อืม ๆ
ตอนนี้ที่น่าห่วงพี่พุทธอาไก่คุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชม ศบคบอกว่าเด็กอายุห้าเดือนกับหนึ่งขวบมีติดโควิดวันนี้ที่เขา
ก็ติดแล้วใช่ไหม?
แล้วอืม
รายงานติดจากคนในบ้านซึ่งบางทีแล้วก็ไม่รู้ว่าคนในบ้านเนี่ยเขาออกไปทำงานไปเจอเจอคน
ครับ
ใช
ที่อาจจะไป่เที่ยวผับเที่ยวบาร์มาแล้วก็เอาเชื้อมาแพร่กระจาย
อืม
ครับ
แล้วเขาก็กลับมาบ้านโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาติดโควิดแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็มาติดเด็กๆเนี่ยฮะตอนนี้คุณผู้ชมครับมีเจ็ดจังหวัดที่มีความเชื่อมโยงจากคลัสเตอร์สถานบันเทิง
อืม
เจ็ดจังหวัดที่ผมพูดถึงมีอะไรบ้างอ่ะผมไล่เรียงแบบนี้เจ็ดจังหวัดนั้นประกอบไปด้วยกรุงเทพนครปฐมปทุมธานีเลยชลบุรีเชียงใหม่และชุมพรฮะเจ็ดจังหวัดนี้มีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงก่อนหน้านี้เขาบอกว่าที่ปทุมพบผู้ป่วยโควิดอาจจะเสี่ยงติดโควิดมาจากตลาดบางแคก่อนหน้าที่เคยระบาดรอบก่อนหน้านี้
ค่ะ
ใช่
แล้วก็อาจจะมาเที่ยวผับบาร์
ครับ
และก็มีการแพร่เชื้อและหลังจากนั้นมันก็เนี่ยฮะติดกันไปติดกันมากระจายไปนู่นไปนี่
อืม
กระจาย
อีรุงตุงนางไปหมด
ค่ะ
นี่คือความเชื่อมโยงของคลัสเตอร์ผับแล้วกระจายไปหลายจังหวัด
อืม
ศบคบอกครับว่าจุดอ่อนของผับบาร์สถานบันเทิงส่วนใหญ่ที่มันมีความเสี่ยงเพราะอะไร
ค่ะ
หนึ่ง การระบายอากาศมีน้อยเพราะเป็นพื้นที่ปิด
อาใช่ๆ
อาใช่
สอง เพดานมันไม่ได้สูงแบบสตูดิโอเรา
อืม มันเตี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะเข้าไปปุ๊บกับบางทีก็ไม่กี่คืบก็เพดานแล้ว
อากาศไม่ถ่ายเท
อืม
อากาศไม่ถ่ายเทสาม
ครับ
คุยกันใกล้ชิด
เออ
ใช่สิ ก็มันแคบอะคนมันเยอะไง
มันเสียงดังด้วยไงเราก็ต้องตะโกน
ถูก
เออไม่ได้ยิน
ใส่กันไง
อ่ะดนตรีก็ร้องไป
อืม
เออ
เราก็แบบเออยังไงอะเอออยู่อย่าง
ไง เออ
อืมๆ
เงี้ย
นี่ไง
นี่ยังไม่รวมกับเต้นนะ
ใช่
เออ
โอ้โฮเต้นน่ะเหงื่อ
ยังไม่รวมกับเต้นนะ
เหงื่อกระจงกระจายน่ะคุณอา
ถูกครับนี่คือจุดอ่อนที่เป็นความเสี่ยงทำให้รอบนี้มีความเสี่ยงมากว่า
อืม ครับ อืม
โควิด สิบเก้า ถ้าจะระบาดอีกครั้งระลอกใหม่จะมาจากพวกคลัสเตอร์ผับบาร์หรือเปล่า
อืม
ปีที่แล้วคลัสเตอร์มาจากสนามมวย
อา ใช
ผับ่ย่านทองหล่อ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งคือสมุทรสาครตลาดกลางกุ้งแล้วก็
ครับ ใช่
มาแวะที่ตลาดบางแคแถบนั้น
ค่ะ
ละแวกนั้นรอบนี้เขากลัวว่าจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซึ่งไม่อยากให้ซ้ำรอยนะฮะ
ใช่
นี่คือความเชื่อมโยงของทั้งหมดนะ
ข่าวแหกโค้ง